สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 22 สิงหาคม 2563 รายงานข่าวตอนนี้ 16:22 น.ช่อง 3 Thailand News นะครับ CH3 Thailand News รายงานเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วก็ประมาณ 14:22 น.นะครับ รายงานว่าโผล่แล้วเรือดำน้ำกองเรือยุทธการสัตหีบสร้างป้ายใหม่อย่างอลังการนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณด้านหน้ากองเรือยุทธการถนนสุขุมวิทอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีมีการก่อสร้างป้ายของหน่วยใหม่โดยมีป้ายขนาดใหญ่อลังการนำรูปแบบเรือหลวงนเรศวรมาเป็นพื้นหลังพร้อมเฮลิคอปเตอร์บนเรือส่วนบริเวณโดยรอบมีการจำลองยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือมาไว้ด้วยกัน แต่ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือมีการสร้างเรือดำน้ำจำลองบริเวณด้านหน้าซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพเรือขณะนี้ช่างกำลังเร่งมือก่อสร้างซึ่งคาดว่าจะให้แล้วเสร็จก่อนที่พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือจะเกษียณอายุราชการนั่นเอง ลองมาดูคอมเมนต์ของคน ที่มาเม้นใต้ข่าวของ ช่อง 3 ดูนะครับว่าคอมเมนต์เป็นอย่างไรกันบ้าง นี่รายแรกบอกว่าอ๋อรู้ความจริงถึงบางอ้อพวกทหารเข้ามายึดบ้านยึดเมืองมาเพื่อสิ่งพวกนี้หรอกหรือซื้อรถถังเอ่ยเรือดำน้ำเอ่ยสร้างสิ่งต่างๆเอ่ยรีบนะเดี๋ยวไม่ได้กินไม่ได้โกงเด็กเขาออกมากันแล้วแฮชแท็กอนาถการเมืองไทยภายใต้ทหาร คนที่2คอมเมนต์ว่าที่ประเทศเพื่อนบ้าน ที่ประเทศเพื่อนบ้านเขามี 5G 6G ใช้กลับไม่อ้างถึงตัวเองถอยหลังลงคลองทำเป็นเงียบ คอมเมนต์ที่3นะครับเดี๋ยวจะลองดูสัก5คอมเมนต์ละกันความระยำขั้นสุดไม่สนหัวประชาชนใดๆทั้งสิ้นประเทศจะชิบหายเศรษฐกิจโลกจะดิ่งเหวยังไงโนสนแฮชแท็กไม่เอารัฐประหารแฮชแท็กไม่เอาเรือดำน้ำ อีก2คอมเมนต์ละกันนะครับ ไล่เรียงลงมาเวรกรรมประเทศภาวะโรคระบาดเศรษฐกิจย่ำแย่แต่รัฐบาลหาเรื่องซื้ออาวุธไม่หยุด คอมเมนต์สุดท้ายเอากันเข้าไปโรงงานทยอยปิดคนในประเทศขาดสภาพทางการเงินการส่งออกสวัสดิการทางประกันสังคมแต่หน่วยงานรัฐจัดเต็มแบบไม่ต้องเกรงใจใครแล้วจะไม่ใช่ชู3นิ้วได้ไงปัดโทนะครับอันนี้ก็คือเป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่ มีนะสายโซเชียลเข้ามาแห่คอมเมนต์กันใต้ข่าวของช่อง 3 Thailand News นะครับ โอเค ลุงไวรายงานแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเดือดกันมากกว่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องดังกล่าวก็มาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงไวกันได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ